ม็อบชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดกระบี่กว่า สองร้อย คนนำรถบรรทุกผลผลิตกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน พร้อมโลงศพจำลองมาจอดประท้วงหน้าศาลากลางจังหวัด เรียกร้องผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปยังนายกรัฐมนตรี ให้เข้ามาแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำโดยด่วน หลังล่าสุดราคาตกไปอยู่ที่กิโลกรัมละ สองบาทสามสิบ สตางค์ ซึ่งต่ำกว่าต้นทุน ต่อมานายสมโภช โชติชูช่วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญตัวแทนไปหารือกันที่ห้องประชุม พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ข้อสรุปเรียกร้องรวม หก ข้อ หนึ่งในนั้นคือให้รับซื้อผลปาล์มน้ำมันดิบ ราคากิโลกรัมละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ทั้งนี้ก่อนสลายตัวกลุ่มผู้ชุมนุมได้เผาโลงศพประชด และยืนยันจะกลับมาฟังคำตอบอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่
ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ